รู้จักต้นนี้กันไหมคะ ต้นนี้นี่กำลังออกดอกนะคะ เขาเรียกว่าต้นว่านรากราคะนะคะ หรือว่าว่านดอกทองเนาะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้มงคลนะคะ ใครที่เอาไปปลูกนะคะ ก็จะเชื่อเกี่ยวกับพวกเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะเอาดอกนะคะ เอาดอกเล็กๆเนี่ยนะคะ นี่ยังโตไม่เต็มที่นะคะ เอาดอกเล็กๆเนี่ยไปปลูกเสกกับน้ำมันสีผึ้งนะคะ เวลาทาปากเนี่ย เวลาไปพูดจากับสาวนะคะ ก็จะทำให้สาวๆนะคะหลงนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเห็นตามในละครทั่วไปนะคะ ที่เขาเอารากราคะเนี่ยนะคะ ไปทำเสน่ห์นะคะ ไปทำถ้าเป็นเอาดอกของเขานะคะ ไปอาบก็จะมีกลิ่นตัวที่เย้ายวนนะคะ และทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงไหลได้นะคะ แต่นอกจากเกี่ยวกับเสน่ห์เสน่ห์เกี่ยวกับกามราคะแล้วนะคะ ไอตัวเนี้ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ถ้าเอาต้นนี้นะคะ ไปปลูกไว้ที่ร้านนะคะ ก็จะเรียกลูกค้านะคะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ ให้เข้าบ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าเรานะคะ เอาใบของเขาเนี่ยไปใส่ในกระเป๋าเงินนะคะ ก็จะเรียกเงินเรียกทองได้เหมือนกันค่ะ วิธีที่เราจะปลูกต้นนี้นะคะ ก็ปลูกเฉพาะวันจันทร์นะคะ เวลาปลูกให้เราตั้งนะโมสามครั้งนะคะ แล้วก็พูดว่านะโมพุทธายะอีกสามครั้งนะคะ ก็จะช่วยเสริมบารมีนะคะ เสริม เสน่ห์นะคะ ให้ลูกค้านะคะเข้าร้านนะคะ ถ้าเวลาเราพูดอะไรลูกค้าก็จะเชื่อเราได้ง่ายนั่นเองค่ะ อันนี้คือความเชื่อของต้นรากราคะ หรือว่าต้นว่านดอกทองนั่นเองค่ะ